ขายก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
หมูเนื้อแยกหม้อเลย
แยกหม้อเลยค่ะเริ่มต้นที่50 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่50บาทนะทุกคนหมูบกตับบกคืออะไรอ่ะ
ปรุงสูตรพิเศษของร้านค่ะเปรี้ยวเผ็ดหวานเป็นสูตรของร้านเลยเป็นแห้งๆแล้วมีน้ำซุปให้ค่ะก่อนหน้านี้เป็นคาเฟ่ค่ะ
อ๋อเป็นคาเฟ่
คาเฟ่ขายชากาแฟอาหาร
เปลี่ยนมาเป็นก๋วยเตี๋ยว
คนเยอะมาก
ตอนนี้ตอบรับดีมาก
ดีมากค่ะ
ผมเห็นเฮียชูดังมากเลยในกระแสโซเชียล
<laughs>
แล้วเฮียชูเป็นใคร
เฮียชูเป็นพ่อของแฟนค่ะ
อ๋อเป็นพ่อของแฟน
<laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียชูนะคะอยู่ตรงชักกระปอกซอย8ค่ะเครือสหพัฒน์แหลมฉบังชลบุรี
ชิมจิ้ม เนื้อแก้มในส่วนแก้มนะครับจะเหมือนคล้ายๆเป็นเอ็นนิดๆนะไปครับผม รู้สึกว่าเป็นอีกร้านหนึ่งครับอร่อยมากองค์ประกอบเขาได้ไงได้หมดเลยองค์ประกอบอะ เป็นใหม่ลับๆเด็ดๆแต่ร้านเขากำลังดังนะในโซเชียลตอนนี้ดังมากๆอะ จะเอา3ลูก4ลูกก็ได้เขาจะตักมาให้เลย นี่คือ signature ของทางร้านนะทุกคนวันละ40-50 โลอ่ะเป็นขาตั้งหมูนะดูนะมันจะติดเอ็นหน่อยๆอ่ะ ไปครับชิมครับ คุณน้ำซุปหมูอร่อยน้ำซุปหมูออกหวานๆนิดๆอ่ะอยู่ตรงนี้เลยหนองขามศรีราชาชลบุรีจับ GPS มาได้เลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียชู ร้านเขากำลังดังนะครับในกระแสโซเชียลตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองขามนะครับอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ ซึ่งผมติดตามมาจากตอของทางร้านเลยล่ะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียชู ร้านนี้ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสนี่แหละครับ และทางร้านก็คือไม่ใส่ผงชูรสด้วย เท่าที่ดูในร้านนี่คือบรรยากาศอย่างดีเลยนะครับทุกคน เป็นแนวอินดี้อินดี้ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของร้านเขาเลยดีกว่า ว่าเขาขายราคาไหนมั่ง และมีอะไรขายมั่ง และมีอะไรนำเสนอมั่ง ไปครับ ไปรับชมในคลิปนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียชู ไปครับ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพึ่งค่ะ
น้องพึ่ง น้องขายก๋วยเตี๋ยวอะไรมั่งคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
หมูเนื้อแยกหม้อเลย
แยกหม้อเลยค่ะ
เป็นน้ำซุปแบบไหนอะ
น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปเป็นเครื่องตุ๋นค่ะ
เป็นเครื่องตุ๋น
ใช่
ไม่ใช่ตุ๋นยาจีน
เป็นเครื่องตุ๋นยาจีน
แล้วขายราคาเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่50 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่50 บาทนะทุกคน ทั้งหมูทั้งเนื้อเหรอคะ
ใช่ค่ะราคาเท่ากันเริ่มต้นที่50 บาทหมูกับเนื้อ
หมูกับเนื้อ50 บาท
ใช่ดูได้เลย
พิเศษก็คือ
60
60เกาเหลารวมจะเป็น
เกาเหลาเนื้อ70เกาเหลาหมู60
หมูบกตับบกคืออะไรอ่ะ
ปรุงสูตรพิเศษของร้านค่ะเปรี้ยวเผ็ดหวานเป็นสูตรของร้านเลยเป็นแห้งๆแล้วมีน้ำซุปให้ค่ะ
ก็คือไม่มีน้ำก็คือแห้งอะไรอยู่บนบกอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นแห้งๆอยู่บนบกแล้วก็มีน้ำซุปให้
อ๋อ เราเห็นบอกว่าร้านไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่เลยค่ะ
ไม่เติมลงในหม้อเลยเหรอ
ไม่ค่ะบ้านก็ไม่ได้ใช้
ไม่มีเลย พี่ดูในตอมาน่ะน้องใส่ เล้งเหรอเป็นเล้งเหรอ
ใช่ค่ะ นี่เลย
ขายยังไง
signature เรา
signature เลย โอ้นี่
ซุปกระดูก
กระดูกของวัวหรือของ
หมูค่ะ
หมูใช่ไหมเป็นขาตั้งนะใช่ไหม
ใช่ค่ะขาตั้งต้มวันละ
อุ้ยแต่ขาตั้งแต่มีเอ็นมีเนื้อตั้งเยอะเลย
ใช่มีเนื้อนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเนื้อนะคะเนี่ย
โอ้นี่น่ากินมากเลยนะทุกคน
60 บาทเท่านั้นค่ะชามเบ้อเร่อ
60 บาท ได้กี่ขา
ถ้าอันใหญ่ๆ
ถ้าใหญ่ๆนี่คือ
ใหญ่ๆแบบนี้3 ขา
3ขา
ถ้าอันเล็กมีอันเล็กด้วยก็4 ขา
อ๋อแล้วแต่นะครับ
มันแล้วแต่ค่ะมันบอกไม่
แล้วแต่แม่ค้า
ใช่อย่างเงี้ย
แล้วแต่เล็กใหญ่
ใช่มันแล้วแต่เล็กใหญ่ แต่ให้พูนถ้วยอะค่ะ
ให้เยอะเลย
ให้เยอะ60 บาท
น้องเปิดร้านมานานหรือยัง
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวถ้าที่นี่นะคะแค่ที่นี่2
ครับ ครับ
เดือนแต่ที่เชียงราย10 ปีแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยสูตร10 ปีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพิ่งมาเปิด
มาจากเชียงราย
ใช่
น้องเป็นคนเชียงรายเหรอ
ใช่แต่แฟนเป็นคนชลบุรีค่ะ
แต่แฟนเป็นคนชลบุรี
ใช่
เห็นร้านออกแนวแบบ อินดี้นิดหนึ่งเลเก้นิดนึงคือขายอะไรมั่งอะทำอะไรมั่งเหมือนเป็นผับมาก่อนเหรอ
<laughs> ก่อนหน้านี้เป็นคาเฟ่ค่ะ
อ๋อเป็นคาเฟ่
คาเฟ่ขายชากาแฟอาหาร แล้วก็มาเป็นเสื้อผ้า
แล้วทำไมน้องได้มาเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวทีนะ
ก็ด้วยเศรษฐกิจนะ
อ๋อก็คือเอาพูดง่ายๆเลยอันก่อนเราอะก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่เสื้อผ้ามันเงียบเพราะว่าคนแถวเนี้ยส่วนมากเป็นคนทำงาน
เนาะ เนาะ แล้วทุกวันนี้มีออนไลน์ด้วย
ใช่มีออนไลน์ด้วย
ถูกด้วยแล้วทีนี้เปลี่ยนมาเป็นก๋วยเตี๋ยว
คนเยอะมาก
ตอนนี้ตอบรับดีมาก
ดีมากค่ะ
ผมเห็นเฮียชูดังมากเลยในกระแสโซเชียล
<laughs>
แล้วเฮียชูเป็นใคร
เฮียชูเป็นพ่อของแฟนค่ะ
อ๋อเป็นพ่อของแฟนที่เป็นของสูตรก๋วยเตี๋ยวเลยไหมหรือก๋วยเตี๋ยวเรามาจากเชียงราย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเนื้อหมูของเชียงรายเนื้อสูตรมาจากชลบุรีนี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นของเฮียชูเลยมีผักอะไรมั่งคะใส่
ผักของเราจะไม่มีถั่วงอกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้กลิ่นมันเปลี่ยน
อ๋อ
เราจะใช้ผักกาดขาวกับผักบุ้ง
จะเป็นผักกาดขาวอย่างนี้นะทุกคนกับผักบุ้งเลย
ใช่กับผักบุ้งค่ะ
ผักกาดขาวอะก๋วยเตี๋ยวผักกาดขาวอะเพิ่งเคยเจอนะส่วนใหญ่เขาจะใส่ซุกี้ใช่ไหมผักกาดขาวอะเนื้อก็จะเป็น
ใช่ใช่ เนื้อเปื่อยเนื้อสด
เนื้อเปื่อยใช้ส่วนไหนคะ
แก้มค่ะ นุ่มมาก
แก้มโอ้
นุ่มมาก
เนื้อแก้มด้วย
ใช่ ใช้ส่วนแพงค่ะแก้ม แล้วก็เนื้อสด ผ้าคีริ้ว ตับหมู
ตับแล้วก็หมูชิ้นนะครับ
ใช่แต่ถ้าเป็นลูกชิ้นก็จะมีลูกชิ้นเอ็นกับลูกชิ้นหมู
กับลูกชิ้นหมูเนื้อนี่จะเป็นเอ็นอย่างเดียว
ใช้ถ้าเป็นเนื้อในเอ็นอย่างเดียวเลยค่ะ
เอ็นอย่างเดียวเลย
ใช่ ลูกละ 5ถ้าใครอยากกินเพิ่มก็ลูกละ5
อุ้ยน่าอร่อยมาก
บาท
เส้นมีเส้นอะไรมั่ง
มาม่าวุ้นเส้น เส้นใหญ่ เส้นเล็กหมี่ขาว
ครบๆอ่ะนะ
ครบ
งั้นโอเคเอาแม่ค้าฝากร้านหน่อยแล้วกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียชูนะคะ อยู่ตรงชักกระปอกซอย 8 ค่ะ เครือสหพัฒน์แหลมฉบังชลบุรี ขับเข้ามาตรงปากทาง 400 เมตรนะคะ อยู่ซ้ายมือ สังเกตป้ายสีแดงๆได้เลย
จับ GPS มาก็เจอ
ใช่ GPS ตรงค่ะ
อย่างผม GPS มาตรงเลยนะครับปักหมุดตรงเลย
<laughs>
โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับทุกคนเมนูที่ผมจะสั่งไปนั่นก็คือเส้นเล็กเนื้อน้ำใสนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำใสแต่ทางร้านนี่ก็จะมีน้ำตกให้ด้วยนะครับเป็นหมูน้ำตกหรือว่าเป็นเนื้อน้ำตกก็ได้เลย ราคาสตาร์ทเริ่มต้นนั่นก็คือ50 บาททั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะครับโอ้นี่หม้อเนื้อ
ใช่ค่ะหม้อเนื้อ
กลิ่นหอมมาก
ใส่ปริมาณจริงนะคะ
เอาแบบจริงๆงองๆกันเลย
ใช่ ประมาณไหนคะ50 บาท
มาทุกคน ก่อนอื่นเราต้องชิมน้ำซุปก่อนเลยไปเดี๋ยวชิมก่อนดีกว่า อุ้ย ไม่หวานนะ จะใช้คำว่าไม่หวานนะแต่หวานได้มาจากเนื้อสัตว์มากกว่า จะไม่ถึงเค็มนะครับรสชาติพอดีพอดีให้เราปรุงอ่ะ มาดูเนี่ยเนื้อ เป็นเนื้อส่วนแก้มนะครับได้มาประมาณ2ชิ้น แล้วก็จะมีผ้าขี้ริ้ว นะลูกชิ้นเอ็นอีก2ลูกนี่ ร้านน้องกำลังติดกระแสนะครับตอนนี้คนกำลังแบบมาแบบบึ้มๆเลยอ่ะ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อถ้าใครบางคนไม่รู้นะนี่ผมชอบมากเลยเต้าหู้ยี้เนี่ยมาปรุงอ่ะ ปรุงเต้าหู้ยี้เนี่ยอร่อยมากบางคนจะไม่รู้อ่ะว่าใส่เต้าหู้ยี้เนี่ยอร่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ใส่เป็นก้อนลงไปเลย แล้วค่อยมาบี้บี้บี้นะร้านน้องเขานี่คือจะมี ผักให้กับด้วยนะครับผักให้แก้มมีพริกด้วย มีพริกด้วยแต่ไม่ได้เผานะพริกอ่ะ รสชาติเบสน้ำซุปนี่คือกลางๆกลางๆเลยให้คนแบบรอปรุงแต่ที่ร้านเขาคือบอกได้เลยนะบอกเลยเขาบอกไว้เลยว่าพริกเผ็ดมาก <laughs> อย่าดิ อย่าได้แท้อย่าได้แท้ไอ้น้ำส้มนี่เป็นน้ำส้มแบบไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนทีเด็ดของร้านน้องเขาคือน้องเขาไม่ใส่ผงชูรสนะนี่พริกอะที่น้องเขาบอกว่าเผ็ดมากใส่แค่ช้อนเดียว พอคนๆนะครับเนี่ยเต้าหู้ยี้เนี่ย ต้องยียียีก่อนจริงๆบางร้านเขาจะยีไว้แล้วนะร้านน้องเขาคือรับ Grab กับ LINE MAN ด้วยนะครับออเดอร์ได้เลย Grab กับ LINE MAN หมูปริมาณเส้นนะทุกคนนี่50 บาทถือว่าปริมาณโอเคแล้วร้านน้องเขานะครับจะใส่ผักกาดนะเขาเรียกอะไรผักกาดนะผักกาดขาวอ่ะแล้วก็ ผักบุ้งจะไม่ใส่ถั่วงอกแต่ใครอยากกินถั่วงอกคือจะเป็นผักกับให้อย่างนี้ พูดมาอุ้ยกินพริกนะหอมอ่ะมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกอ่ะกินพริกอ่ะใช่เลยเนี่ยชิมครับ โอ้ยได้แล้วทุกคนปรุงทีเดียวอร่อยเลยอ่ะถ้าน้ำซุปมาดีนะมาชิมอย่างแรกก่อนเลยดีกว่านี่ เนื้อนะครับเนื้อส่วนแก้มนะ น้องก็ใส่มาชิมชิม ตุ๋นมาดีนุ่มเลยนุ่มละลายโอ้อย่างดีอ่ะเนื้อแก้มในส่วนแก้มนะครับจะเหมือนคล้ายๆเป็นเอ็นนิดๆนะเป็นส่วนเอ็นเป็นเนื้อ แต่จะนิ่มลุ่ยไปครับ ทีนี้เส้นครับเส้นครับไปครับผม เส้นเหนียวหนึบเลยอ่ะเส้นเหนียวมากอร่อยไปครับทุกคนลูกชิ้นเอ็นนี่จะได้มา2ลูกลูกละ5 บาทไปครับ อร่อยลูกชิ้นเอ็นดีครับเราสายเนื้อเรารู้เลยว่ายี่ห้อของอะไร คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ ไปครับเส้นอีกที นี่นะครับทางร้านมีพริกจีกับกะปิให้ด้วยเขาเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่พริกจีนะครับพริกสด <laughs> เป็นพริกสดไม่ได้จีกับกะปิให้ด้วยไปครับ เด็ด ไม่กล้าดูเส้นเลยเลอะเสื้อแล้วเนื้อสบายอ่ะกรุบๆเลยอ่ะเนี่ยครับไป สบายกับเนื้อสดเนื้อสดอร่อยอ่ะอย่างดีรู้สึกว่าเป็นอีกร้านหนึ่งครับอร่อยมากองค์ประกอบเขาได้ไงได้หมดเลยองค์ประกอบอ่ะ หมูอย่างดีอร่อยดูครับเนื้อ ส่วนแก้มมีเอ็นติดนิดๆเด้งๆดึงๆเลยไปครับ อร่อย อร่อยจริงทุกคน ไม่น่าร้านน้องเขาเป็นคนมาเยอะขนาดนี้ ถั่วงอกเนี่ยเขาจะไม่ใส่ลง ในชามก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าจะทำให้กลิ่นและรสเพี้ยนไปน้องก็บอก จะหมดแล้วอ่ะ หมูเด็ดครับอร่อยมาก ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งครับเป็นใหม่ลับๆเด็ดๆแต่ร้านเขากำลังดังนะในโซเชียลตอนนี้ดังมากๆอ่ะ โอ้พริกนี่ได้เรื่องครับขนาดใส่ช้อนเล็กๆเองนะได้เรื่องเลยอ่ะโอ้ ลูกชิ้นของฉันลูกละ5 บาท มาในถ้วย มาครับมาต่อลูกชิ้นทีเนี้ยที่ผมสั่งมาเนี่ยครับลูกชิ้นทีเนี้ยลูกละ5 บาทลูกชิ้นเขาอร่อยนะเป็นลูกชิ้นเอ็นอย่างเดียวนะครับมีแต่ลูกชิ้นเอ็น อร่อยมาก ผมต้องสั่งมาเนี่ยก็คือลูกละ5 บาทนะครับเราจะสั่งกี่ลูกก็ได้เราจะเอา10 ลูกก็ได้เราจะเอา5 ลูกก็ได้จะเอา3 ลูก4 ลูกก็ได้เขาจะตักมาให้เลย ผมว่าเขาออกคล้ายๆกับแชมป์อะว่าไหมแต่ไม่ใช่แชมป์นะ อร่อยสดแล้วชื่นใจเลยครับ มาดูนี่ทีนี้นี่คือ signature ของทางร้านนะทุกคนเนี่ย วันละ 40-50 โลอ่ะต้องหมูต้องโดนไปกี่ตัวดูครับทุกคนเนี่ยในราคา60 บาทนะ เป็น signature ของทางร้านเลยใครๆมาก็ต้องตำอ่ะกับเมนูนี้เขาเรียกน้ำซุปกระดูกนะครับนี่ได้มา4กระดูกอ่ะแล้วแต่นะครับแล้วแต่เนื้อที่เหลือน้องเขาบอกอ่ะแล้วแต่ก็คือเขาจะจัดปริมาณให้เลย3กระดูกมั่ง4กระดูกมั่งใหญ่เล็กแล้วแต่เนี่ยอันนี้จะเป็นหมูนะครับ เป็นขาตั้งหมูนะดูนะมันจะติดเอ็นหน่อยๆอ่ะ ไปครับชิมครับ น้ำซุปหมูอร่อยน้ำซุปหมูออกหวานๆนิดๆอ่ะอร่อยโอ้อร่อยมากจะขอใช้มือนะครับใช้มือโซยเลยดีกว่าอย่าว่ากันนะทุกคนไปครับ อร่อยอ่ะไขกระดูกนี่สงสัยเขาเลาะออกแล้วนะไขกระดูกอะเนาะอู้นี่ไขกระดูกก็มีนี่ไปชิมก่อน อร่อยอ่ะเนี่ยน้ำราดลงไปน้ำซุปอ่ะเขาจะตุ๋นต้มไว้ประมาณ40 นาทีนะครับน้องกำหนดเวลาเลยมันจะเปื่อยมันจะลุ่ยพอดีเลยอ่ะอร่อยคุ้มนะ60 บาททุกคนแล้วปรุงนะสั่งไม่เป็นกับแก้มอ่ะ <laughs> กับแก้มอีกแล้ว อร่อยไม่น่าคนเมื่อกี้นะเขามาสั่งเอาแต่ขาตั้งนี่เลยอ่ะ โอ้ย signature ครับทุกคนต้องมาโดนนะจะมีเอ็นหน่อยๆอ่ะเอ็นก็เปื่อยแล้วอ่ะกรุบๆเลยอ่ะ อร่อยมาก ถือเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เด็ดและอร่อยมากอยู่ตรงนี้เลยหนองขามศรีราชาชลบุรีจับ GPS มาได้เลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียชู ร้านเขากำลังดังนะครับในกระแสโซเชียลตอนนี้ ลูกค้ามาตึม มาเพื่อกระดูกเนี่ยเจอกันใหม่ EP หน้าครับเราจะลงสตรีทฟู้ดที่ไหนไปแนะนำร้านอาหารเด็ดๆที่ไหนเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน อร่อยอ่ะ <laughs> อีกที ไม่อร่อยเลยไหมคะ ไม่อร่อยเลยอ่ะ เอาหลังทำถ้วยกินได้ไหมถ้วย
ขอบคุณค่ะ